สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปไหนครับ
ไปที่สวนน้ำ
โอ้เจียวจ้าวเจียวโอ้เจียวจ้าวเจียวจ้าว
สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ช่างนิกกับทีมงานนะครับผมทีมงานโอ้โหวันนี้มาครบเลยนะครับผมนี่นะครับมีน้องสาวมาด้วยนะครับน้องฟ้านะครับ
หนัก
น้องฟ้าจะหนักตานิดนึงนะครับ
หนักตาครับ
หนักตานิดนึงตาหวานเชียวนะดูเนี่ย
ไปต่อขนตามา
น้องเพชรครับน้องเพชรน้องเพชรชอบไหมอยากไปไหมลูก วันนี้เราไปที่ไหนกัน
สวนน้ำ
เย้ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยนะครับ โอเคครับพอดีผมมาถวายน้ำนะครับที่วัดพอดีเห็นพี่เขา เป็นคนพิการเนาะก็กะว่าเดี๋ยวเอาเงิน ไปให้พี่เขาหน่อยครับเนาะมา
ครับผมไปครับ
พี่บอกผมพอดีผมมีสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆได้อยู่เนาะพี่เนาะ
เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
เออดีดีมีแห้ง
ครับพอดีแต่ก่อนเคยมาอยู่บ้านนี่แหละแต่ว่านานแล้ว หลายหลายปีแล้ว ครับทีนี้ก็เลย มีถาดกระดูกอยู่ ถาดกระดูกแม่ยายอยู่นี่นะมันนะ ก็เลยได้แวะเข้ามาถวายน้ำอย่างที่ครับ
ทำบุญ
ครับโอเค
มันบ่เกินหนีจะคนดอก
ครับ
ไอ้บ่ได้หวังหยังดอก แต่เจ้าว่าไอ้เป็นจังซี่แต่ว่าไอ้ก็อยากมีความสุขคือกัน
ครับ
บางเที่ยนึง ไอ้ก็คิดว่าไอ้อยากเกิดมาเป็นคนไอ้ก็อยากทำบุญเหมือนกัน
ครับ
แต่ไอ้เห็นอยู่นำชีวิตไอ้ยังเอาเงินให้เขา
อืม
ไอ้ก็สงสารเขาคือกัน
ครับ
ลางคนเป็นเขาก็ไอ้ก็มีเด้
อืม
ครับ
ไอ้ก็ให้เขาเออก็มีไอ้ก็ให้
เดี๋ยวเรามารอรถฝั่งนี้กันนะครับผมพอดีทำบุญเสร็จแล้วเนาะ รอพี่เขามารับ
เหมือนคนไร้บ้านเลยเรา ตอนนี้กำลังเร่ร่อนพเนจรไปตามทางนะครับ <laughs> ผู้น่าสงสารกันสองคน
อากาศก็ร้อนนะครับ
อากาศ
อันนี้ใช่ร้านค้าหรือเปล่าไปเราเดินมาครับ
<laughs>
ใช่ร้านค้าหรือเปล่า
นี่ครับใช่ร้านค้าไหมน่ะ
โอเคครับตอนนี้ก็ พี่ชายมารับนะครับผม ก็จะแบ่งรถไป2คันนะครับเพราะว่าคันนั้นคนเยอะแล้วครับลูกๆไปอันนี้ก็จะไป ตามภาษาหนุ่มโสด fresh fresh ไม่เห็นจะตลกตรงนั้น โอเคครับตอนนี้ก็จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยจอดคู่กันเลยนะ ตอนนี้ก็ พี่ทาอะไรนะพี่ ทากันแดด ทากันแดดนะครับ ช่างเฟรมเป็นไงครับช่างเฟรม
ครับร้อนมากเลยครับ
ร้อนมากเลยใช่ไหม
ใช่แต่ได้น้ำเอเวอเรสต์อยู่ครับ
นี่ครับมาจอด
ก็เลย
รถกับ นี่ครับที่ร้านพี่เขาเนาะ ครับผม ร้านมัมร้านมัมผู้ใดอยากกินมัมมาเด้อมองนี่เด้อมีมัม มีมัมขาย ติดกับสวนน้ำเลยเนาะ ครับผม ไป
มันจะเปียกไปว่าพลีไฟฟ้า
ก็ใส่กระเป๋า สุดจริง วันนี้ คนเยอะนะครับผมเป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันแรงงานนะครับ วันนี้เราพาแรงงานพม่า <laughs> มาเล่นสวนน้ำนี่นะครับด้านหน้านะครับผมโอ้
โวยบังแนงเก่งในตัว
สวนน้ำบ้านไผ่นะครับวันนี้ โอ้ยบรรยากาศนะครับ คนค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เป็น วันแรงงานจ่ายเงินดิ จ่ายดิ จ่ายไปก่อน
ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์แล้วมาทำไม เล่นน้ำ3 คน
ค่ะมีชุดว่ายน้ำมาอย่าง
ของผมมีแล้ว
ผมมีแล้วครับ
พี่มีแล้ว
มีทุกคนแล้วใช่ไหม
ไม่
ฮะ
ยังไม่มีกี่ชุดคะ
คนนี้มีไม่มีชุดหนึ่งครับ
รวมกันเลยไหมคะเอาเช่าอีกคนหนึ่งที่กัน ค่ะเป็น220 บาท ติดข้อมือคนเล่นน้ำมา
ครับ
นี่ครับ ไหนคุณไปต่อคุณตามาดูคุณตา โอ้โห
เล่นมาใส่แขน
ให้เขาใส่อันนี้แขนนี่ไป
ครับ
ฟ้ากลับมาไหน
ก็จะมีที่เช่าชุดด้วยนะครับ แม่ น้องเพชรล่ะ
มันล่องไปแล้ว
อ๋ออยู่นู่น
กูว่าเขียว
ไปครับ ลุย
เอาเสื้อดีไหมวะ
เดี๋ยวค่อยไปเอาก็ได้หรอกลองไปลองก่อน นี่ลงตรงนี้แหละ น้องพลอย น้องพลอย เป็นไงลูกชอบไหม ไหนน้องเพชรอ่ะ ฮะทัพทีมล่ะ ไหน เรือจะอับปางละ วันนี้เป็นวันแรงงาน พม่า อ้าวเหรอ แพร ไหนจะ ฮะอ๋อมันจะไม่หยุด ต้อง แอบแอบแอบ แอบแอบ
ไม่พัง ทีมงานฟรีสไตล์มาเล่นน้ำมาวันนี้ครับ ไปไหม
ฮะ
เราไปสไลเดอร์ไหม
เออไหน
หรือว่าเราไปสไลเดอร์ครับที
ได้ลูกใส่มาได้
มดำน้ำพี่
มาขึ้นไหม
มาขึ้น ไปขึ้นกับลุงหนุ่มแล้ว
จมพอดี
มาเพชร น้องเพชรไปไหนมาครับฮะ ไปไหนมา
เฮ้ยเรือเข้า นานนะ
หน้าเหวอแล้วเหวอแล้ว
เอา
ฮะไงหนุกไหม หนุกไหม
สนุกมากเลยครับดูจากหน้าตาครับ หน้าตาเขาสนุกมากเลยคนนี้
ลงไหม
วันนี้ทีมงานเรามากันกี่คนครับ มี
100 กว่าคน
ฟ้า เธอนั้นคือนางแมวก็สวัสด แล้วก็ น้องทับทิม
ลงไหม
น้องเพชร
ลงไหมหรือจะอยู่บนนี้
แล้วก็ช่างหนุ่ม
ไป
ป้าพวกเราเดินไปนู่นบ้างปะ
ช่างเน็ก
เอา
ว่ายน้ำไม่เป็น
ยืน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 กูขอร้องยืนยืน โอ้ย เฮ้ยมันมีวันนี้ดูห่วงยางนี่ด้วยอ่ะ ไป เดี๋ยวพาไป อันดับแรกเอาลงนี่ก่อนเนี่ย พี่บอยมาเร็วเดี๋ยว เอามาโดนน้อง โดนน้อง เอาลูกอ่ะสูดไฟแลบปุ๊บ ลุย ลึกเด้อลึกเด้อ ลึกเด้อเฮ้ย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  จับมือพ่อนะ พ่อพาไป หมดยัง นั่งด้วยวะเอาหมูนั่งด้วย
ระวังตกนะพี่นิกต้องจับนะ
นั่งได้นั่งได้พ่อนั่งอยู่
แม่อยู่นี่
หน้ามันขึ้น มองไม่เห็นอะไรเลย เนี่ยไป ไอ้นู่นน่ะเดี๋ยว ฮะ เพชรเหรอลูก
ขึ้นเลยพี่ เอาแล้ว เขาไม่เอา
ขึ้นไม่ได้อ่ะ ตัวหนักเกิน
แล้วที่สำคัญคือมันไม่ได้มีแบบเนี่ย อันเนี้ยอยู่ข้างล่างพี่นะ มันมีแค่ อันเดียว เซนเซอร์
อ๋อตรงนี้ ค่อยใกล้หน่อยไปพี่เบมลงไปก่อนเลย อันนั้นมันสูงอะพ่อกลัว ไป เฮ้ย เป๊ะ อ๋อรู้แล้วเราก็เอามือจับไม่ให้มันแรง โอเคไหม รอดสะพาน
สนุกไหม ถ่ายไม่ได้ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปคนอื่น เริ่มคันแล้ว ซูมสิซูมเนี่ยครับ ดาราครับ โยกครับโยกโยก ไม่อยากเอาเมียมาเลย เฮ้ยเรือมีด้วยอ่ะเฮ้ยเรือเขาเท่อะ อยากแขวสวกบ่อยนายนาย โดนโดน รอรอรอเนี่ยทำท่าทำท่า โอ้ยขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่
ยาเสียเลย นิดนึงนะครับ สวัสดีค่ะ จ้าแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเล่นน้ำเหรอคะ
ดูชุดเข้าห่วง ไปทับทิมทับทิมได้แล้ว
อ๋อพี่บอยยังไม่มาออกกล้องกับพ่อนิกเลยมานี่เลย มานี่เลย ชอบไหมสนุกไหม สนุกไหม
เขาจะมาขอหัวเมืองกับแม่นุ่ม
อ่ะสองคนเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ น้องอยู่โรงเรียนอะไรครับ
10ครับขอก้อน10ครับ
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดขอนแก่นครับ
จังหวัดขอนแก่นเหรออยู่ปอะไรครับ
ป.3ครับผมอยู่ป.1ครับ
ป.1เป็นพี่น้องกันไหม
เป็นพี่น้องครับ
พี่น้องกันแท้ๆเลยเนี่ยนะ
ครับตีกันทั้งวันครับ
เอาเหรอช่วงนี้ปิดเทอมปะ
ปิดเทอมครับ
มาเล่นที่นี่บ่อยไหม
ไม่บ่อยครับ
มาครั้งแรกเหรอ
ไม่ใช่ครั้งแรกครับ
แล้วแค่วเราไปไหนแค่ว
วันสักวันศาสตร์ครับ
แค่ว แค่วหายไปไหนเนี่ย
แค่วล้อ
เหรอให้แค่วเหรอ เป็นไงไม่เจอตั้งนานอ่ะสบายดีป่ะ เออสบายดีโอ้สุดยอดเลยเนาะตอนนั้นนะ
ไปครับ
ทำคิดไม่ต้องคิดมาก
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปไหนครับไปกินข้าวเที่ยงกัน
ใช่พักเที่ยง
หันหน้ามานี่ ตีมือต้องเพชรถ่าย
อาเจมสนุกไหม มาทางนี้ก่อน สนุกไหม
สนุก
เยี่ยม <laughs> ไป วันนี้เดี๋ยวถามก่อนวันนี้สนุกไหมน้อยทัพทีมอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอ่ะถามก่อนสนุกไหม สนุกไหม ถ้างั้นไปกันเลยอ้าวตีกล้องตีกล้องตีกล้องว้า ว้า ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็กำลังจะเตรียมตัวกลับกันนะครับ ทีมงานนะครับ เด็กๆก็ อ่อนล้าเพลียแรงนะหิวข้าวกันแล้วครับตอนนี้
แต่ก่อนอาจจะดำดำลงเยอะไหม พอสมควร
โอเคครับผม ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับเป็นไงบ้างครับพี่
งอมฮะ
งอมใช่ไหมครับ
ใช่แต่สนุก
น้องเฟรมเป็นไงเป็นไงบ้างครับ
ฮะ ไอ้น้ำเข้าหู ไม่ค่อยได้ยินอะไรเลยตอนนี้
นะ
ไม่รับรู้เลย
ฝากทุกคนนะครับผมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดตะไคร่น้ำด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ไม่ใช่นะครับผม
แล้วก็อย่าลืม
แล้วก็อย่าลืม
ติดตามช่องอื่นด้วยนะครับ
โอเคครับผม บ๊ายบาย